คนก่อนดิแม่จะดูช้างเร็ว
เอาคนก่อน <laughs>
โทรมาแล้วแม่เข็นมาแม่เข็นมา ย่ามันเข็นไปไหนเนี่ย
ไปไหนแล้ว
อันนี้มันหมวก
นี่นี่ตัวเล็กอยู่นี่
พอดีให้น้องมัน
นี่มันยังใช้เงินไม่ค่อยถึงเลย
ตีที่
ตัวเล็กมันเดินไปนู่นแล้วมันเดินหาอยู่
คิด จิมมี่เปล่าคิดดูจิมมี่เปล่านู่นน่ะ
จับมันดิจับมันดิจับมันดิ
บนนู่นน่ะ จิมมี่เปล่า
คนจับมันได้คน
จับมันดิ
ไปนู้นไปนู้น พี่เดินตามพ่อดิ ตัวเล็กไปนู้นแล้วอ่ะ
คิดจิมมี่อยู่บนรถหรือเปล่าดูดิใช่ป่ะ มิสเตอร์บีหรือเปล่า
ไม่
ใช่บีหรือเปล่า
เดี๋ยวมันงับหัวมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปถูอย่าล้างมือ
มาเลยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ระวังมันหลอดนะระวังหลอดนะ
เดี๋ยวมันนึกว่าอาหาร
ระวังหลอดนะ
อ๋อมันกินต้นไม้ใบนั้นมันกินใบที่อยู่บนรถ
เพราะว่าทิ้งหลอดดีกว่าไหม เพราะว่าทิ้งหลอดเถอะ
ทิ้งไปเถอะเดี๋ยวมันนึกว่า
หลอดใส่ถุงใช่แล้วเผื่อ ใส่ไว้ในนี้
มาถือ
โอ้ แจ๋วเลยอ่ะ ใกล้ชิดก็เลยใกล้ชิด